ดีครับผมวันนี้ในเกม เก้าสิบเก้า วันในป่า แต่เราจะไม่ได้อยู่ในป่าครับผมวันนี้จะไปอยู่ใน เก้าสิบเก้า วันในถ้ำครับผมท่านผู้ชม เห็น เอฟ ซี คนหนึ่งขอมาให้ผมลองเล่น map ในถ้ำดูนะ นี่เป็นเก้าวันเวอร์ชันในถ้ำนะทุกคน วันนี้จะลองเล่นแบบเก้าสิบเก้าวันแบบ fan-made บ้าง แบบได้รับแรงบันดาลใจนะ จะมีอะไรก็ไม่รู้ให้ผมติดตามมี top board ด้วย มาเดี๋ยวเราเอาชีวิตรอดกันทุกคน ผมจะไปคนเดียวแล้วกันเนาะ เฮ้ยไปกับเพื่อนดีกว่าสามคนเลยไป มีใครจะไปด้วยเปล่าไปสามคนนะ คนนี้เอาชีวิตรอดมาแล้วสามวัน ไม่มีใครไปด้วยเลยครับผม solo solo again มีเพลงไหมในเกมนี้เปิดเสียงดูหน่อย โอเคไม่มีนะ เริ่มต้นมาเขาบอกให้เราไปขุดถ่าน อู้ มีถ่านนะผมเกมนี้ โอเคเรียบร้อย แล้วก็เก็บถ่าน มี sack อุ้ย sack ถุงห้าเหมือนกันนะผม อ่าเอามาใส่ที่เตานี้นึงตรงนี้ท่านผู้ชม ใส่ไป อ๋อ ก็จะมีไฟ เมื่อกี้อะไรโดดผ่านผม เฮ้ย เดี๋ยว พยาธิหรือตัวอะไรวะน่ะท่านผู้ชม ไม่รู้ มันคือตัวอะไรวะน่ะ หรือมันเป็นงู <laughs> ผมเห็นพยาธิก่อนซะแล้ว เอาเข้าไปในเครื่องครับผม เวลสองแล้ว เหมือนจะอัพอยู่ นี่ไงมีกำแพงแบบนี้ เป็นต้นฉบับเป๊ะเลย อันนี้อะไร เห็ด mushroom เฮ้ย งูงูอย่าทำผม ผมไม่มีอาวุธ นี่อะไรอ่ะ หนูท่านผู้ชม มีหนูด้วย อ้าว หนูหนูหนีผมหมดเลย นี่อะไรอ่ะ เป็นทางเข้าทุกคน โอ้ มีหีบ เปิดหีบก่อน โอ้ย น้ำมัน มันเอาเลขหนึ่งไม่ได้เหรอ เออ ค่อยชินมือไม่ใช่ต้องอยู่เลขหนึ่งนะกระเป๋าผมไม่ชินเลย อ้าว กลางคืนแล้วทุกคน night หนึ่ง pickaxe มี pickaxe ใหม่แฮะ เดี๋ยวคนมันมีเพลง ผมปิดก่อนเลย เพลงอะไรวะน่ะ ไม่รู้ ปิดไปละ นี่ normal pickaxe อ้าว แล้วเอามาไปสองอันเนี่ย ก็ทิ้งไปสิเอามาทำไมเนี่ย เอาทิ้งของมาได้อีกคุณผู้ชมในนี้ ตัวอะไรวะเนี่ยทุกคน มันตีผมแรงซะด้วย แต่ว่า hitbox กันตี slow motion มาก น้ำมันครับผม ผมมีน้ำมัน เดี๋ยวเนี่ยใครเนี่ย มนุษย์ถ้ำทุกคน มีมนุษย์ถ้ำ ผมจะตุยแล้ว อย่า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  กินเห็ด เฮ้ย เดี๋ยวมันเข้า มันเข้ามาได้เหรอ เอาคุณผู้ชม ไม่ มันเข้ามาใน safe zone ได้ มันไม่หายไปอ่ะ มันไม่วิ่งหนี มันยืน เอ เอฟ เค อ่ะ โอ้ ถ้าผมวิ่งออกมา มันก็ตามออกมาเลยเนาะ หนีก่อน หนีก่อน มีปืน เอ เค ขายตรงนี้ครับผม ราคาเท่าไหร่เนี่ย โอ้ ร้อยหกสิบเก้า Robux โคตรแพง เช้าแล้ว เอ็งไปได้แล้วมั่ง อะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม ถึงเอาเรื่อง เกตแคมป์ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวไปดูตัว craft ด้วยมีอะไรให้ทำบ้างเนี่ยตัว craft เออ ขยายหน่อย ตัว craft มีแค่เนี้ยนะ ไม้ ขอนไม้ทำมาทำไม เอามาทำเตียงเหรอ โอ้ ของ craft ไม่ค่อยเยอะนะทุกคน มีหนูเต็มเลยอะ แล้วหนูทำอะไรได้ เหมือนหนูจะเป็นแค่สิ่งมีชีวิตเฉยๆนะ ไม่ทำอะไรเรานะทุกคน เจอหีบครับผม ได้เป็นกระเป๋าสิบห้า โอ้ กระเป๋าใหญ่ เป๋าใหญ่ ผมมันไม่มี map ให้ดูอะทุกคนในถ้ำ บอสมาแล้ว วิ่งมาแต่ไกลเลย เอาจริงก็ดูน่ากลัวอยู่นะ ทำเล่น เหมือนเป็นหนูยักษ์อะทุกคน หน้าตา เขาทำอะไรของเขาอะทุกคน เหมือนมันจะเกิดตลอดเวลาเลยมั้งเนี่ยคุณผู้ชม ผมแค่ออกจากแสงสว่างมันก็วิ่งมาหาเราเลยอะ ทำอะไรของพี่เนี่ย <laughs> เอื้อ ออกไม่ได้เลย แม้แต่ก้าวเดียว แล้ววิ่งทำไมฝุ่นมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ผมอยากได้ปืนมาใช้ก่อนอะ เปิดหีบ เปิดหีบ ขออาวุธสักกระบอกได้ไหม ได้อะไรอะ ไม่ทันละ ตุยครับผม เรามาลองคราฟของกันหน่อยดีกว่าทุกคน ผมไปเก็บเหล็กมาได้มาหนึ่งชิ้น แต่ยังคราฟอะไรไม่ได้อยู่ดี เนี่ยกิ่งไม้อันหนึ่งมา เราคราฟอันนี้ได้ มันคืออะไร อ่ะ ผมคราฟมาทุกคน ฮะ นี่คือกำแพงเหรอเนี่ย เอาจริงไหมเนี่ย ผมไม่เอานี่ไปทำกำแพงเหรอคุณผู้ชม แล้วคราฟอย่างยาก แล้วอันนี้คืออะไรหนังสือคุณผู้ชม Jump Scam All อ๋อ Jump Scare ทุกคนในเกม แต่ผมมาคนเดียวจะ Jump Scare ทำไม โอ้ ได้ไม้เบสบอลมาทุกคน มีอาวุธละ ผมมีกระบองลูกผู้ชายพันดีละ อันนั้นอะไรอะ ไฟฉายทุกคน มีไฟฉายด้วย เรามีไม้อยู่สี่อันนะ ผมจะลองคราฟเตียงสักหนึ่งอันก่อนแล้วกันคุณผู้ชม ใช้ไม้สิบอัน ไล่เก็บไม้ก่อนแล้วกัน มา กระบองเหล็ก อ้าว เขาบอกไฟดับนี่หว่า ลืมดูคุณผู้ชม ไฟดับ เอาไฟฉายสตันไม่ได้ทุกคน มันต้านทาน มันต้านทานไฟฉายผม ต้องวิ่งยาวๆแล้ว โอ้ my god จุก in the Anaconda Kingdom แต่ข้อนี้ เฮ้ยผู้ชมเกมนี้มีข้อดีอยู่นะ ไฟดับแล้วมันก็ยังบอกสถานที่ว่าไฟอยู่ไหน เห็นไหมเขายังบอกทางเราอยู่ เออ เหมือนเขาจะ อ๋อผู้ชมขอนไม้เป็นกับดักเหรอ อ๋อ ไม่ใช่กับดักมันนั่ง <laughs> เออ อะไรวะเนี่ย เออ นี่ไงเตียง บวกวันหนึ่ง อ้าว ทำไมเตียงเป็นแนวนี้ทุกคน ฮะ What โอเค เรานอนอย่างนี้เหรอวะเนี่ย โคตรไฮเทค งูเต็มบ้านเลยเนี่ยทุกคน อ้าว แล้วงูมันกัดผมด้วย เอ้ย เดี๋ยวเนื้องูผู้ชม ว้าว เนื้องู กินหน่อย กินหน่อย ว่าแต่มันปิ้งไงอ่ะ โอ้ ปิ้งได้ละ รสชาติอร่อยดี แต่ใครมาเนี่ย เลือดผมไม่มีแล้วพี่ จุกหลบก่อน เลือดไม่มีครับ เราเลือดผมรีก่อนพี่ มานั่งเก้าอี้ดีกว่ามา นี่นี่นี่มานั่ง มานั่งอีกตัวหนึ่ง สวยนั่งไปแล้วสองตัวครับผม <laughs> ผมว่า เอ้ย ผมรู้แล้วว่าเก้าอี้ ไอ้ตรงนี้มีประโยชน์อะไรคุณผู้ชม มันเอามาขังพวกไอ้นี่นี่เอง พวกคนถ้ำ ที่อยู่ดีก็เกิดมา มาจากไหนก็ไม่รู้ ผมตีได้ป่ะพวกเนี้ย เอาตีได้ แต่ผมก็เจ็บเหมือนกัน แล้วก็ตุย พอเถอะ เออ ไม่ชมแมปต่อไปก็เก้าวันในแดนหิมะครับผม เมื่อกี้เราไปอยู่ในถ้ำมา มาแดนหิมะกันต่อ วันนี้มาสำรวจแมปครับ มีอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ มี โอ้โห ให้ซื้อเต็มเลยผู้ชมเป็น Roblox เออ เราไปคนเดียวแล้วกัน หรือใครจะมาด้วยไหม อ้าว ถ้าผมเข้าเล่นไม่ได้อะ นี่ไง มาเลยสามคน มีใครมาด้วยไหมครับ ผมผู้เล่นใหม่ ศูนย์ศูนย์ทุกอย่าง เอาชีวิตรอดก็เก้าวัน Find the Flora ครับ อู้ เข้ามาแล้วทุกคน มีค่าหิว ความร้อน แล้วก็หัวใจ แล้วก็อันนี้ถูกแช่แข็งทำไมอ่ะ อ๋อ ต้องจุดไฟก่อนหรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคน เออ เออ แอนิเมชันกราฟิกเอาเรื่อง ชอบนะ สมจริงดี ดู smooth นะ ดู smooth ดู smooth อัพแคมป์ไฟ โอ้ ตาจะบอด เดี๋ยว lucky block มาจากไหน ทำอะไรได้ไม่ชม lucky block นี่ open เขาบอก open อ๋อ open เสีย Roblox โอ้โห โอ้โห โอ้ เกมนี้ของแท้มาชม มี นี่คือสภาพของเกมอะไรนะผู้ชม เกมเก้าวันเวอร์ชั่น <laughs> ใครมาซื้อนะ ดูบิ๊กมาซื้อครับผมท่านผู้ชมดู สภาพทุกอย่างกลายเป็น Roblox หมดอะ ไปตีไก่เขาบอก โอ้ damage อย่างเบาเลยพี่ โอ้ เนื้อติดไฟ โคตรเท่ อะไรไม่ได้เด้งเต็มหมดเลยทุกคน มัน ยู ไอ เยอะเกินไปเนี่ย มีเตียงให้ครับ มีฟาร์มแครอท มีทั้งหมดสี่เลเวลโต โอ้โห สี่เลเวลเลยเหรอเนี่ย ต้องไปหาเหล็กก่อนนะ skip tutorial เลยแล้วกัน ไม่สนอะ เรามีประสบการณ์ละ กินแครอทไป สำรวจกันทุกคน มีอะไรบ้าง ข้างหน้ามีบ้านแฮะ เอาแล้วมืดแล้ว เร็วจังอะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่อะไรอะ อ๋อ เหล็ก รูปปั้นโมอายเป็นเหล็กได้สามอัน โคตรสุด มันมีอะไร quest ให้ทำตลอดเลยนะเนี่ย ยังไม่เห็นตัวอะไรนะทุกคน คืนแรกน่าจะไม่มีอะไรหรอมั้ง หรือมันมายืนที่แคมป์ไฟเราเหมือนกับเก้าวัน นี่อะไรเนี่ย กินได้ด้วยผู้ชมเป็นผลไม้เหรอ ไม่รู้จัก คืออะไรก็ไม่รู้ไม่คุ้นเลย ไม่ได้ถุงสิบมา diamond มีที่แลกของด้วย อาร์ บี จี โอ้ผู้ชมมี อาร์ พี จี ขายแล้ว สิบเก้า Roblox นี่อะไรเนี่ย วอต อะไรเด้งเต็มหมดเลยทุกคน เอาอยู่ดีผมก็มีมีด อ่ะ แต่อย่างน้อย map นี้ก็หนุกกว่า map ถ้ำนะ ผมว่าผมให้มันหนุกกว่า map ถ้ำทุกคน เขาทำมาดีกว่าแบบเนี้ย โอ้ มี เอ เค ขายด้วย อะไรวะเนี่ย มี lucky block ตามทางด้วย ซึ่งเปิดได้ไหม ก็ไม่เห็นจะเปิดได้เลยต้องตี ก็ไม่ได้ทุกคน นี่ผมขยายแคมป์ไฟแค่เวลหนึ่งเองนะ ทำไมมันกว้างขนาดนี้วะเนี่ย แบบกว้างมากคุณผู้ชมเกมนี้ มาแล้ว บดเหล็กหน่อย ผมมีไม้กางเขนด้วย ไม้กางเขนเป็นเหล็กได้เหรอวะเนี่ย ถ้าเป็นในดิสเร็วนะ ขายได้อย่างแพง โอ้ ถังน้ำมันเกือบอัพอะทุกคน ตัดไม้ก่อน เกมนี้มีเสียงเพลงลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ลองเปิดดูก่อนเนาะ ไม่มีเสียงเพลงอะไรนะ ปลูกต้นไม้ได้เหมือนกันนะทุกคน โอ้ อัพเวลทีตาแทบบอด มีแผนที่ครับไหมเกมนี้ โอ้ย หีบม่วงทุกคน จะหีบสีม่วงฮะ อะไรอะ อะไรเนี่ย ขายอะไรอีกแล้ว ขายเต็มหมดเลย อ้าว หีบก็มาให้เปิดทุกคนต้องใช้ diamond หนึ่งพัน gem อะไรไหมเนี่ย หรือใช้ห้าสิบเก้า Roblox หีบม่วงก็ไม่ให้ผมเปิดแล้วเอามาทำไมนี่พี่ เกมอะไรไหมเนี่ย บางคนแค่เปิดหีบยังต้องใช้เสีย Roblox อะ เกินไป ทุกที่กลายเป็นตังค์หมดแล้ว <laughs> นี่เป็นเวอร์ชันของแท้ผู้ชม เมื่อดูบิ๊กซื้อเก้าวันไปก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เอาแล้วหีบทองเปิดได้ไหม เอาเปิดได้ทุกคน เมื่อกี้เปิดไม่ได้อะไรวะน่ะ อุ้ย ขวาน diamond มา โคตรเท่ ขวานไมค์คราฟไหมเนี่ย เรามีเลเวลด้วยนะ ผมเลเวลสิบสี่แล้ว เอาไปใส่เครื่องกัน ผมจะอัปเกรดโต๊ะ craft นะทุกคน มันความจริงมันทำเตียงได้อยู่แต่ผมอัปเกรดโต๊ะก่อนแล้วกัน เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเสียงอัปเกรดโต๊ะ craft อย่างร้อนเลย มีนาฬิกา มีเข็มทิศบอก มีแทมโบลีนด้วย ไว้โดดอะไรอ่ะ โดดทำไม ต่อไปเวลสิบห้าเอ้ยเดี๋ยว big sack เรา craft กระเป๋าได้เลยเหรอทุกคน เอาลอง craft มา craft แล้วเกิดอะไรขึ้น เนี่ย big sack อ้าวผมมีอยู่แล้วเนี่ยมาทำไมอีก อ้าว ทิ้งไม่ได้ทุกคนนะเนี่ย เออ ก็ปล่อยอยู่อย่างนี้ไปแล้วกัน เฮ้ยมีทางขึ้นทุกคน ลองขึ้นไปดูนะนี่อะไรวะเนี่ย Hello แบบนี้ทำดีทุกอย่างครับผม เสีย เสียเรื่องเดียวคือทุกอย่างมันต้องใช้ตังค์หมดเลย ใช้ Robux เก็บหมดทุกหยด อุ๊ย อะไรอะ โอ้ ขวาน iron ผมมีขวาน diamond เลยดิ เอ้ย มีโบ้ด้วย เป็นโบ้ขาวรอบนี้ เออ หมาแดนหิมะของแท้ โบ้หน้าตาทำไมดูนั้นจังอะ ไม่ใช่โบ้แน่เหรอเนี่ย ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้ เอาแล้วโบ้เป็นมิตรด้วยทุกคน โบ้ไม่โจมตีเรา แปลก อ้าวโจมตีเราตอนกลางคืนนี่หว่า แล้วตัวที่ล่าผมมันอยู่ไหนอะ ผมไม่เห็นจะมีเลยทุกคน มันต้นไม้ใหญ่ได้ปะเฮ้ยได้เนี่ยโคตรแรงขวาน diamond ผม เอ้า โอ้ฟาดแล้วพังเป็นกล่องอะไรอะ กล่องดำทุกคน อะไรวะเนี่ย lucky block อ่ะ ผ่ายับอะโอ้ย ต้องใช้ขวาน diamond ในการผ่าคุณผู้ชม แล้วพี่หมีมา อะไรอะ alpha tail แล้วตัวตัวผมถึกจังเลยคุณผู้ชมหมีกันไม่เข้า อะไรวะเนี่ย โกบาเหล็กเต็มเลย What the <laughs> ช่วงนี้มันเกมอะไรวะเนี่ย ผมใช้ ผมไม่ต้องไปไหนแล้วมั้งเนี่ย อยู่แคมป์ก็กด lucky block รัวๆเนี่ย ถ้างั้นเนี่ย อืมกระสุนปืนมา ปืนยังไม่มีเลยพี่ นี่คืออะไรนะทุกคน Alpha Wolf Tail หนังเหรอ นี่คือหนังเหรอเนี่ย หนังไว้เทรดเหรอเนี่ยพี่ ใช่หนังไว้เทรดทุกคน ตอนนี้เนื้อเยอะมากเฮ้ยปืนปืนปืนโอ้ เอช เอ็ม จี ปืนอะไรไม่รู้มาใช้ก่อน กล่องดำคือเป็นสิ่งมีชีวิต โอเค get ละ แล้วมันปืนอะไรมันทุกคนตรงนี้ เอา shotgun ผมมี shotgun ละ นี่ shotgun ทุกคน เวลาถือปืนมันเปลี่ยนมุมมองให้เราเองเลยฮะ เรามีเหล็กเยอะมากอ่ะ ผมไม่ต้องไปหาเหล็กที่ไหนแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยเกาะ diamond ทุกคนเพิ่งเห็น นี่ไงเกาะ diamond ตอนนี้เรามีเหล็กอยู่สี่สี่ทำไมผมมันเหลืออยู่แค่นี้วะเนี่ย เอาผู้ชมทำไมมันเหลือแค่ขวานเนี่ย อ๋อต้องกดอัปเกรดก่อนถึงจะขึ้น อัปเกรดตัวต่อไปใช้มาสิบห้าลอง craft เข็มทิศก่อน แล้วก็เวลาด้วย อันนี้อะไรเนี่ย ใช้ไม้สองครับมาดูก่อนดิ นี่ไงบอกเวลา เข็มทิศเอามาทำไมก็ไม่รู้ อันนี้เสื่อของตกแต่ง craft มาทำไมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อาร์ พี จี ทุกคนมันขายหรืออะไรเอาขาย <laughs> นึกว่าได้ drop ไม่ได้ง่ายอย่างนี้ ตัวที่จะล่าผมมันอยู่ไหนอะพี่หมีอะทำไมไม่เห็น มาดูตัว craft ซิอัปเกรดไปสิบห้าผมเวลสามแล้ว ทำเตียงกับที่เก็บของได้อะไรวะเนี่ย มีโต๊ะปรุงยาด้วย โอ้โห ของเพียบเลยทุกคนแล้วยังไง tower มีแล้วเหรอเนี่ย เกมนี้มี tower แล้วทุกคนไหนใช้ shotgun สิ โคตรเบาเลยครับผม shotgun เอส เอ็ม จี อะ ปับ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 โอ้ เกมโคตรมัน <laughs> เกมหนุกดีท่านผู้ชมถ้าไม่ติดตรงเรื่องมันขายเยอะเกินไป ลอง craft เตียงมาหนึ่งอันนะทุกคน อ่า craft เตียงมาละ น่าจะคูณวันได้ คูณสองเนี่ย มืดแล้วทุกคน ผมจะลองเอา เอ็ม จี สู้กับจั่วที่มันจะมาหาเราแล้วกัน ก็ไม่รู้กันว่าเขาอยู่ที่ไหนนะตัวเชล่าเราเนี่ย ไม่เจอตั้งแต่เล่นมา มืดแล้ว ไหนตัวเชล่าผมอ่ะ ขอเจอหน้าหน่อย นี่ไงมาแล้ว โอ้โห มันทำอะไรอ่ะ อุ้ยตีแรงอยู่นะทุกคน แล้วผมยิงได้ เอา เอาตุยแล้ว ฮะ นี่ตัวที่ล่าเราเหรอเนี่ย สภาพท่านผู้ชม ยิงได้แป๊บเดียวตุย โอ้โห easy แล้วท่านผู้ชมเกม <laughs> เกม เกมได้ง่ายเกินไปเปล่าถ้าทำอย่างเงี้ย คือทำอย่างงี้มันไม่น่ากลัวเลยนะผมเจ้าหมีเนี่ย ผมยิงแค่นี้ก็ตุยแล้วอะดู ทำไรโบ ไอตัวนี้ยังถึกกว่าหมีอีก ผมลอง craft นี่หน่อยดีกว่าทุกคน คือแทมโบลีนมาเล่นเถอะ ถ้ามันมันจะบางขนาดเนี้ย คือเราสู้กับไอตัวที่มันละ What the โอ้ไว้โดดดูแบบนี้เองโอเค เอาชม trader มาแล้วลอง trade ของกันดูนะ หรือว่าผมมีของกระต่ายอยู่นี่ไง นี่เนื้อกระต่าย เราต้องกด e trade ผมแลกกรอบเพชรก็ได้เนี่ยถ้าผมแลกอันนี้ก็ได้ accept Wolf Tail Wolf Tail ผมมีไหมนะ Wolf Tail ไม่มี Wolf Tail มีแต่ Alpha Wolf ต้องไปล่าแล้วล่ะ ลอง trade ของดูทุกคน ไปล่า Wolf Tail แป๊บ นี่ไง เจ้า werewolf เนี่ยผู้ชมได้แล้ว Wolf Tail ผมแลก อาร์ พี จี ได้เหรอเมื่อกี้ Wolf Tail ชิ้นเดียวเนี่ยนะ นี่ไงผมมี Wolf Tail อยู่อะ อ๋อนี่ไงอะได้ อาร์ พี จี มาแล้ว แล้วไงต่อ ฮะ ผมได้ อาร์ พี จี มาใช้แล้วทุกคน เฮ้ย โอเค เทรดของอย่างนี้แค่ลากไปใส่ก็พอนะ เราจะได้ของมาเลย จะลอง อาร์ พี จี อ่ะ อยู่ไหน Polar Bear Polar Bear ไม่เจอเจอแต่หมา เอาลองยิงดู โอ้โห อาร์ พี จี one shot ครับผมกลายเป็นเนื้อบด <laughs> โคตรสุดท่านผู้ชมเกมนี้มีทุกอาวุธอะ ลองเอาแคมไฟเวลสุดท้ายกัน ยังไม่ติดเดี๋ยวผู้ชมยังมีต่ออีก แล้วกล่องมีกล่องลุงเว้ย โอ้เปิดได้หีบแดงมาครับผม หีบแดงมีอะไร ไม่มีอะไร มีแต่เศษ item เศษ Roblox ครับผมแล้วจะให้มาทำไม โอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ดีกว่านะสำหรับสอง map นี้ อุ้ยขวานเพชรผมกลับมาแล้วนี่หว่า ประมาณนี้ชมสำหรับเกมนี้ผมก็เรียกได้ว่าใช่มันคือเก้าวันเวอร์ชันที่ <laughs> ดูไปซื้อไปแล้ว ทุกอย่างเติม Roblox ได้หมดแล้วผมมีทั้ง อาร์ พี จี ทั้งอะไรนะ โอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับสอง map ที่มาลองเล่นในวันนี้ไปลองเล่นกันดูท่านผู้ชมก็สนุกกับเรื่องอยู่นะ ส่วนตัวผมให้ map นี้ดีกว่าชม map ผมเล่นอยู่นะดีกว่านะแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วผม bye ฝากติดตามกดไลค์ด้วยไปละ